ข้าวมากินเลยแม่นบ่
วิดีโอเป็นแต่แซ่บเลยนะ
นี่นี่สองกล่อง
ข้าวไข่ดาว โอ้ไม่ใช่ ทะเล
อ่าผัดกะเพราปลาหมึก
ทะเลทะเล
กะเพราทะเล
เพราทะเลบ่ ผู้ใหญ่บ้านคนรอพี่น้องจ๋ากำลังกินข้าว
กินข้าว กินเนี่ย
ผัดกะเพรานะคะ
เปิดหมวกก็รู้คือความรอว่าหายเหี่ยงเลย
เอาซ้ำนี่ก็รู้ละเด้อ
เลิศเลิศ
เลิศละเด้อ ยากเถอะเด้อสัวสิได้
ปานได้เงินล้านไหมดิ
อื้อ
คะแนนแต่ละคะแนน
พี่น้องปองไป นะคะ ตาแซ่บบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปุ๋ยปุ๋ยฟิลเตอร์เลย
มื้อนี้หนีจากป้าอ้อยมากินข้าวอยู่ในเมือง
เออ
มาเมี่ยงพี่น้องจ๋า
อำเภอ
มื้อมันกินข้าวก็ปนแมงแข้ง
อืม
อืม
อ้อยบอกเป็นตาแซ่บเถอะแมงแข้ง
กับแต่แกงเห็ดปวก
เอ้าเป็นตา
มื้อนี้มากินข้าวในเมืองก็
ฮะ
ยานได้ปะเนี่ย
ได้มาแล้วใส่แมงแข้ง
บ่ไปตัว
แมงแข้งมาและใส่บัดนี้ก็ได้แมงแข้ง
ขอบคุณค่ะ
มาถึงเกิด
ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องป้องไป
ว่าเป็นแต่แซ่บนะก๋วยเตี๋ยวเลย
นะ แมงแข้งหน่อไม้แต่มันเจ้าเคยกินเด้อ
อยู่ไสนี่
โตแมงแข้งขาโป
อืม
เออ
มาแล้วโดนแค่ครับผม
เคยอยู่
อยู่ไสล่ะบัดนี้
แซ่บครับบ่อยู่
เคยกิน
คนแซ่บอีหยังนี่โอ้อันกินสดนี่เนาะเอากินก้อยขัวมันเนาะ
สดก็ได้
ก๋วยเตี๋ยว
แม่งแข้งไอ้ปลาข้อ
ตัวดำๆนั่น
อืม
เออ
แม่นบ่
เคยอยู่
แม่งแข้งขาปู
แค่ข้าวโพดวะ
ขาบะปูตัวมันดำ
ใส่ผักก่อน
ว่ากินตัวเดียวน้ำตาแตกกว่านี้
มันดำปีกเงี้ย
เผ็ดบ่ เอาไม่สู้ผัก
มันอยู่น้ำอัน
มีจังไรนั่นได้เหรอที่
อู้ยากเอง
ที่ ที่แบ่งแบ่งสามพูด
มันอยู่น้ำหน่อไม้
อืม
ที่สี่สิบสี่สิบไร่เออนั่นแหละ
น้อง
ไม่มันสิขึ้นเป็นเป็นผู้นั่งมรดกบ่
ค่ะ
สิไปสิไปแบ่งแยกนี่นะ
อืม
แบ่งแยกอันซื้อไผซื้อมันจังสินะ
ขึ้นนั่งก่อนอย่าแบ่งได้
เปิดยิงเปิด เปิด
ความหมายคือนั่งเรียบร้อยจังแบ่งได้ แบ่งบ่เลยบ่ได้ ถามข่อยนี่
เห็นนั่งนี่หมายถึงว่า
ต้องนั่งก่อนแม่นบ่
อืม
จะเป็นผู้จัดการมรดกกันบ่
แม่น
ต้องนั่งก่อนบัดนี้จังได้บ่
อืม
เอาคือวางซั่นล่ะ
เพิ่นนั่งบ่ได้
อืม
เป็นกฎระเบียบของเขา
เดี๋ยวต้องเข้ามา
นั่ง นั่งไอ้จักคนก็ได้บ่หรือเขานั่งผู้เดียว
ผู้เดียว
นั่งผู้เดียวตัวสู้สิแบ่งกันไว้ๆอยู่เนาะ
แล้วแล้วบัดหาว่าย่านนั่นอีก มีปัญหาอีกยากอีกเลย
บ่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  เพราะว่าสิแบ่งไว้ๆอยู่เนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไปนั่งผู้เดียวเอาเอาผู้เดียวเฮ็ดได้ไหวง่าย
ยากอีกเลยที่โอ้ยกลุ้มใจเนาะ
เอาขึ้นจังซั่น
เขาฟ้องแค่มรดกก็ซื้อแต่ว่าฟ้องผี ออกจากเพิ่นมาเอากับเอาเอาบ่ว่าให้เจ้าเด้
บักพริกผง
เขามีสิทธิ์ฟ้องเจ้าได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ ว่าไปแค่ว่ามานั่งไว้ซื้อเพื่อที่ให้แบ่งแยก
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้บ้านนี้ครับ ไปอันบ้านนี้ก็แบ่งแยกบ้านนี้ที่
อืม
ที่ดินก็จะว่าบ่ต้องไอ้ ฟ้องผีว่าสินะ
เอาใส่เนี่ย
เฮ็ดกันเฮ็ดง่ายกับนางซั่น
บางบางเขามาหาเจ้านะ
หายไส
เขาจะว่าบ่ต้องฟ้องผีก็ได้ เอาพี่น้องกันพี่น้องยังหมดทุกคนบ่
อ่า
อืม
พี่น้องมีคน
แซ่บๆพ่อพ่อพ่อ
มาเสียกันเลย
แต่ว่ายังหมดทุกคนอยู่ยังมีห้าคนยังหมด
อืม
เออซั่นก็บ่ต้องฟ้องผี เอาอันพี่น้องมาเลย
อืม
มาเซ็น
เขาจะมีเวลาที่เจ้าบ่
เขาเจ้าว่าจั่งซั้นเดะ
เข้าใจ
มีอยู่คุยกันแล้วกับไอ้น้อง
ใน ต่างประเทศมีบ่
กับเอื้อยกับน้องบ่มี
บ่
บ่มีดอกต่างประเทศ
เออคนเมืองไทยได้อยู่
มีแต่เมืองไทยหมด
อืม มาใส่ว่ามื้อนี้สิแล้วเด้
เอาบ่พริกเพิกไม่สู้
หืม
เอาพริกหลายแบบ
แล่นกลับไปกลับมา
บ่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 ใส่บ่ต้องบ่ต้อง
เอาน้ำตาลบ่
อืม
จะฮู้บ่
น้ำตาลเอาแล้ว
แล่นกลับไปกลับมา
โดนโดนบ่
พ่อไปน้ำซุปบ่บ่
ไม่โดนอยู่ดิ
เป็นเดือนแล้วบ่
โอเคบ่น้ำปลาบ่
โอเคแล้ว
เอามาเซ็นเซ็นเซ็นเนี่ยปุ๊บมันสิแล้วบ่ตอนนั้นก็ยังบ่รู้ อยู่นำที่ดินนำ กับอันหมู่เจ้า มัดหมดทุกคน
ไข่ดาวเขาก็ตามมาพี่น้อง
มานี่เอามาที่ไงเขาเจ้าแก้เฮ็ดเอกสารมาเซ็นให้เจ้าเบิดซุอย่าง จังเจ้าจังเฮ็ดหมอบเดียวปุ๊บมันสิบ่เปลียงเงิน บ่เปลียงเวลาเขาเจ้า ที่เนี่ยคือนางนั่นล่ะ
นั่งไว้ละบานนี้ย่ามอันนี้จังอันนี้ติ
เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวคืออันยามเนี่ยให้เขาเจ้าใส่หาค่าใช้จ่ายมาให้เจ้า
อืม
ให้เขาเจ้าขึ้นมาคือขึ้นมาหลักหมื่นแต่ละคน
อืม
จากกรุงเทพไปนี่
อืม
อ่าคือหลักหมื่นเลย
แม่นแม่น แม่นอยู่แล้ว
ก็หมาย ว่า ค่านั้นเด้อค่านี้เด้อค่านี่เด้อเจ้าอาจจะบ่ฮอดสองหมื่น เดี๋ยวขึ้นนั่ง
ให้ฟ้าวอั่น
บ้านมือโอน
ให้ฟ้าวเฮ็ดเลยติ
มือโอนจังเขาสินัดบัดนี้ หนึ่ง
ผักขา
เขาเจ้าบอกให้มา หาคนนี่คือมา ไม่เซ็น แล้วบัดทีนี้อีกสองคนหนึ่งบ่บ่ได้เด้ บ่ได้แบ่งแยก ยังอยู่สามคนบัดนี้สิแบ่งแยก คือคันเซ็นเซ็นผ่านหาคนนี้แล้ว
อืม
สามคนก็สิเดินเรื่องเดินเรื่องเอง